สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ก็มาพบกับบริษัท AM assets นะครับ
ครับผม
อ่าอีกเช่นเคยครับวันนี้หูมีที่ดินติดแม่น้ำ
โอ้สวยๆเลย ใครกำลังมองหาที่ติดแม่น้ำตอนนี้
ถือว่า
แปลงนี้
ทำเลหายากนะติดแม่น้ำเดี๋ยวนี้นะ
หายากครับ ใช่
ราคาก็สูงแต่แต่แปลงนี้ถูกมาก
ครับผม ครับผม
ต้องรีบต้องรีบ
ใช่
อ่าก่อนอื่นครับวันนี้เราก็ขออนุญาตถอดแมส
ใช่ครับผม
แล้วก็รักษาระยะห่างกันจริงๆแล้วคือเรามีการตรวจว่าเราไม่เป็นโควิดแล้วอ่าแล้วก็ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว
อ่าตรวจคัดกรอง ครับผม ครับผม
ก็ไม่ใช่หรอกที่มันแปลงนี้มันลึกนะเข้าไปเกือบสองร้อยเมตรอะ
ใช่ ครับผม
ที่ในโฉนดเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร
ใช่
แล้วลึกเข้าไปอีก โอ้โหอีกอีกไร่หนึ่งอะ
ใช่ครับผม
มันเดินไกลกลัวว่าเดี๋ยวผมจะต้องหาพี่โยออกเพราะครั้งที่แล้วที่ไปที่
<laughs> ไลฟ์สดที่บ้าน
อ่า
หอบเลย
ออกเลยบอกโหเหนื่อยเลย
<laughs> แสดงว่า
เพราะว่าเราเดินไกลแล้วพูดด้วยอ่า
อาการมาละ เดี๋ยวเราขออนุญาตเช็คเช็คเช็คก่อนนะครับ
ใช่ ครับแล้วไม่ต้องกลัวเรื่องโควิดครับออกไปเนี่ยแทบจะ คือว่าก็โดนแดดแล้วตรง
ครับผม โอ้โห แดด แดด โดนแดดเลียละโควิด ก็ที่ดินแปลงนี้นะครับ
ครับผม
ตั้งอยู่พื้นที่ ของตำบลคุ้งตะเภา
อ่า
ติดถนนเส้นอตสี่ศูนย์ศูนย์เก้า
ครับผม
หรือว่าเส้นอ่าโรงงานน้ำตาล
อ่าลงน้ำน้ำตาลเอกลักษณ์
ใช่ครับผม
ครับผม
ก็ไปออกพระฝางได้ ก็ ที่ดินแปลงนี้นะครับ จะอยู่ห่างจากถนนสายเอเชีย
อ่า
พิษณุโลกเด่นชัย
ครับผม
เพียงสามประมาณสามกิโลเมตร
ครับ
ครับผม ก็จะอยู่ตรงสี่แยกคุ้งตะเภานะครับตรงวัดคุ้งตะเภาก็มา
ครับ อ่า
ถ้ามาจากพิษณุโลกนี้เลี้ยวขวาเข้ามาเลยประมาณสามกิโล
ครับ ก็เดินทางสะดวกสบายครับเอานะชาเดี๋ยวเดินนำหน้าไปก่อนเลย
ครับผม
ครับที่ดินแปลงนี้ติดถนนนะครับ
ครับผม
อ่าใคร รับชมแล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กันนะครับอ่า
ครับผม
เราก็จะพาเดินไปเรื่อยๆเพราะว่าที่ดินแปลงนี้ก็ เนื้อที่เยอะครับค่อนข้างลึกไปเรื่อยๆครับ
ครับผม
แล้วมีที่งอกอีกหนึ่งไร่นะเกือบไร่นะ
ใช่ ก็เหมาะมากทำพวกเป็นรีสอร์ทที่พัก
ครับ รีสอร์ทที่พักโฮมสเตย์
สวนเกษตร
สวนเกษตรนะ
ได้
ได้หมด ก็ ค่อนข้างเหมาะครับตอนนี้เจ้าของเขาได้ทำการปรับปรุงพื้นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
คุณเอามาก็เอารถไถมาดันมาเกตนิดหน่อย
ครับผมก็
ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้เลย
ขอย้ำอีกทีนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ เนื้อที่สองไร่ยี่สิบหกตารางวา
ใช่
มีที่น้ำไหลทรายมูลอีกประมาณไร่กว่า
น่ะ
ครับผม ลึกความลึกนี่ประมาณจากถนน ถนนหน้าแปลงเรานะครับไปถึงที่ในโฉนดนะครับประมาณร้อยกว่าเมตร
ครับ ครับ ครับ
โอ้โห ถือว่าเยอะ
ตรงด้านหน้าเนี่ยคุณทำเป็นทางเข้ามาเลยนะ
พอสมควร ครับผม
แล้วก็ปลูกไผ่สองข้างเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม ทำเป็นทางเข้าแล้วปลูกไผ่สองข้างแล้วก็โน้มเข้าหากัน
อ่า โอ้โห
เป็นอุโมงค์ไผ่เป็นที่ถ่ายรูปได้ด้วย
ใช่
แล้วเข้าไปเสร็จทำร้านกาแฟนะ
ครับผม
ด้านหลังคุณทำเป็นแคมปิ้งเดี๋ยวนี้เขาชอบนะสายแคมปิ้งสายอะไรแล้วเราวิวดีตรงติดแม่น้ำเนี่ย
อ่า ใช่ เดี๋ยวนี้คนหาพื้นที่ที่มันเป็น private ส่วนตัวจะจัดแคมปิ้งที่แบบว่าไม่ต้องมีคนมาเยอะอะไรเงี้ย
ใช่ครับ อ่าใช่ใช่เป็นแคมปิ้งส่วนบุคคลเนี่ยที่อื่นเขาทำกันนะกาญจนบุรีเอ่อสุพรรณเอ่อ เอ่ออยุธยาเนี้ยทำกันนะ
ที่อุตรดิตถ์ของเราก็มีอยู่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 หนึ่งหนึ่งเจ้าอ๋อเดี๋ยวขออนุญาตเอ่ยชื่อก็สวนอิสระเขาก็มีจุด
มีอยู่ ครับผม อ่าใช่ใช่
จุดแคมปิ้งอันนี้
ครับนั่นก็สวยงามสามารถไป
ครับผม
แคมปิ้งกันได้ส่วนถ้าใครอยากทำตรงเนี้ยผมว่าก็เหมาะเพราะว่าทำเลตรงนี้มัน มันค่อนข้าง private นะตรงเนี้ย
ครับผม
แล้วมันติดแม่น้ำ
ก็ สวัสดีผู้ชมทั้งเก้าท่านนะครับ
ครับผม
เสียงชัดไม่ชัดยังไงรบกวน
อ่า
ทักแชทมาบอกด้วย
ใช่หรือใครอยากจะเห็นพื้นที่ที่มันชัดเจนกว่านี้คุณก็สามารถดูในคอมเมนต์เดี๋ยวเราจะแปะให้จะมีภาพมุมสูงจากโดรนหรือว่าจะมีภาพเป็นภาพวิดีโอ
ครับผม
ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยครับว่าที่ดินแปลงนี้เป็นยังไงอ่า
อ่า ก็วันนี้อากาศแจ่มใส
ครับผม
แล้วก็โปร่งโล่งสบายเราก็เลยขออนุญาตถอดแมสถ้าใส่แมสเดินอ่ะโอ้โห
<laughs> ลมจับนะ
<laughs> ลมใส่แน่นอน <laughs> ช่วงนี้ด้วยกิน
อ่ะเดี๋ยวเราไปยืนตรงนู้นนะตรงนู้นจะเรียบกว่านะ
อ่าทางนี้ดีกว่าทางนี้ดีกว่า
ทางนู้นจะเรียบ อ่า
โซนแถวนี้นะครับที่ดินน่ะ
ครับผม
จะเป็นแบบว่าสวนเกษตรแบบชาวบ้าน ก็คือจะปลูก ข้าวโพดปลูก อ่าผักสวนครัวโซนนี้ก็จะปลูกข่าตะไคร้ส่งตลาดบ้านเราครับผมก็สามารถทำเกษตรแบบ
ครับ อ่า ใช่
พอเพียงได้เพราะว่า
โอ้ เหมาะเลย
มีน้ำน้ำนี่โอ้โห
คือ เอาพูดง่ายๆว่าเราไม่ต้องไปขุด
อ่าใช่
ไม่ต้องไปขุดสระบางคนนะไปซื้อไอ้ สวนที่แบบสามสี่ไร่เสร็จไม่พอมาขุดสระขุดสระเสร็จไม่พอไม่มีน้ำอีก
ครับผม ใช่
มันเป็นปัญหา แต่เรื่องนี้ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีน้ำเพราะว่า มันติดน้ำ
ครับผม
เพียงคุณแค่มีปั๊มนะตัวหนึ่งสูบขึ้นมา
อ่า
ทำการเกษตรนี่ก็เรียบเหมาะมากๆแล้วเดี๋ยวนี้ฮิตกันเรื่องน้ำท่วม
ครับ อ่า
ช่วงนี้กำลังฮิตเลย ผมบอกเลยว่าอุตรดิตถ์ไม่ต้องกลัวแล้ว
แต่ อ่าผมผมมั่นใจว่าอุตรดิตถ์อะแทบจะไม่มีน้ำท่วมเพราะว่ามีเขื่อนถึงสองเขื่อน
นะ ใช่เขื่อนสิริกิติ์นะ
แล้วก็
เรามาดักที่ผาจุก
ใช่
แล้วเขาก็ผันน้ำไปสุโขทัยด้วยแล้วก็ไปพิโลกด้วย
ใช่ครับผม
ก็โหผมว่าโอกาสท่วมยาก
ถือว่า ใช่ครับผม
ครับเนี่ยที่ดินก็จะโค้งไปอย่างเงี้ย โค้งแล้วก็ด้านหลังก็จะออกกว้างเข้าไป
เนี่ยนะเปิบเปิบ
เป็นเป็นรูปถุงถุงเงิน
อ่าถุงเงินถุงทองดีกว่า
ครับ
แหมเพื่อนบ้านก็มาต้อนรับดีไม่ต้องกลัวขโมยขโจร
เหมาะมากๆฮะ <laughs> เนี่ยเดินเข้ามาก็มีคนต้อนรับแล้วเนี่ย
<laughs> มี ครับผม เนี่ยอีกนิดเดียวนะครับเราก็จะถึงแม่น้ำแล้วอย่างที่บอกครับเนื้อที่นี่โอ้โห
<laughs> ครับ
ค่อนข้างจะสามารถจัดสรรปันส่วนทำประโยชน์ได้เยอะแยะมากมายเลย
ครับผม
อีกนิดเดียวก็ถึงแม่น้ำ
แต่ใครมองหาอยู่ผมว่าแนะนำเลยแปลงนี้
ครับผม ก็เนื้อที่ ของแปลงนี้นะครับสองไร่ยี่สิบหกตารางวาเขาเปิดราคามาก็
ครับ
ไม่แพงเลยนะครับ
ไม่แพงครับไม่แพง
ราคาเพียงแค่สองล้านสองล้านนี่พร้อมโอนด้วยนะครับ
พร้อมโอนครับ
แล้วที่สำคัญยังมีที่น้ำไหลทรายมูล
อ่า
โอ้โห
ใครสนใจก็รีบมาเสนอราคา
อ่า
ที่บริษัทเราได้เลยนะ
ใช่ใช่เพราะว่าผมว่าถ้าที่สวยๆติดแม่น้ำอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
น่าจะไปเร็วแน่นอนเพราะว่ามีคนสนใจหาเยอะพอสมควรเนี่ยที่มอง
อ่าแล้วตรงตรงนี้มันเป็น step ลงไปนะพี่โยนะ
ครับผม
อ่าเนี่ยของที่ผมบอกว่ามันเหมาะกับการ camping คือมันมี step ลงไปอย่างนี้แหละ
อ่า
ตรงนี้เราทำเป็นสวนเป็นบ้านของเรา ส่วน step ที่มันเป็นน้ำไหลทรายมูลเนี่ยคุณก็ทำให้เป็น สวน camping ได้นะ
ครับผม
ส่วนลานกางเต็นท์ camping ตรงนี้เหมาะมากๆเลย
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราลงไปทางนี้ไหมพี่โย
อ่าได้เลยตรงตรงนี้ดีกว่า
ลงไปดูนะ ตรงตรงไหนเหมาะ
ทางนี้ครับ สแกนแล้วสแกนแล้ว
สแกนแล้วนะ
ครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับ
ครับ
ใครที่ห่วงเอออุตรดิตถ์น้ำท่วมหรือเปล่ามีครับผมยอมรับก็มีแค่เป็นเป็นภัยธรรมชาติที่มัน
ไม่มี ร้ายแรงจริงเนาะ
อันนี้มันมันมันสุดสุดความสามารถจริงแต่ว่ามันไม่ได้เกิดบ่อยนะครับ ผมตั้งแต่ผมเกิดมาจนอายุขนาดเนี้ยเพิ่งเคยเจอครั้งเดียวอะ
สามแปดนะพี่โอ
สามแปดที่ท่วมบ้านผม
ใช่
<laughs> แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีเลยครับ
ปีห้าสี่ที่ว่าว่าท่วมหนักๆนะกรุงเทพอุตรดิตถ์ไม่ท่วมนะ
ใช่ใช่
เพราะว่าอย่างบอกครับเรามีเขื่อนต้องสองเขื่อนคราวนี้
อ่า
ขนาดเขื่อนเดียวยังไม่ท่วมเลยอะสองเขื่อนจะท่วมได้ไง
สบายใจได้นะครับ
ครับ
อันนี้เราก็จะพามาชม ถึงริมแม่น้ำเลยว่าเอ้ยมันติดจริงไหม ซื้อไปถือว่าคุ้มนะครับได้ที่เพิ่มอะน้ำไหลทรายมูลเนี่ย อันนี้แนวแนวเขตก็ชัดเจนเลยนะครับ
ครับ
เขาก็กันแนวเขตปักปักเสาไว้ให้แล้ว เพราะว่าน้ำไหลทรายมูลนี่คือเขาก็จะยึดติดตาม หน้าโฉนด
โอ้โห
จะยาวลงมาเลย
ที่กว้าง ด้านหลังเนี่ยมันชิวๆเลยนะ
ครับผม
เฮ้ยพอเรามามาด้านหลังเนี่ยรู้สึกว่าลมมันแรงกว่าเดิมไหมพี่โย
ใช่ลมแรงเลย
นะ ข้างบนมันยังดูร้อนๆนะ พอเข้ามามันลมลมมันค่อนข้างแรงอะ
ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทั้งสิบแปดท่านนะครับขณะนี้ท่านกำลังรับชม
ครับ
ที่ดิน ติดแม่น้ำราคาถูก เนื้อที่สองไร่ยี่สิบหกตารางวา
ครับ
ราคาเพียงสองล้านบาท
แล้วนอกโฉนดเท่าไหร่ครับพี่โยมีนอกโฉนดอีกนะ
นอกโฉนดเขาเรียกว่าน้ำไหลทรายมูลเนี่ยประมาณไร่กว่า
ครับ ครับ
ถือว่าคุ้มแล้วแล้วก็ดูครับดูครับบรรยากาศแม่น้ำ
เนี่ย แล้วเราพาเดินมาถึงแม่น้ำแล้วตอนนี้
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปคุยกันตรงแม่น้ำดีกว่านะเออ
อ่าตรงตรงกอไผ่
แล้วคุณคิดดูว่ามันคุ้มไม่คุ้มอ่ะเพราะว่าสองล้านสองล้านนะถ้าคุณไปซื้อโคกหนองนานะอย่างน้อยต้องมีเป็นล้านละ
มัน ใช่
เสร็จแล้วคุณต้องมาค่าเสียค่าขุดอีกใช่ไหม
ก็
ค่าปั้นคันปั้นดินอีก
ให้ดู เดี๋ยวให้ดูน้ำช่วงที่ฝนตกน้ำยังน้ำขึ้นแค่ไหนมันจะเห็นเลย
ใช่ใช่
อ่าช่วงที่แบบสามสี่วันที่น้ำท่วมกันใหญ่เนี่ย ดูอุตรดิตถ์นะครับอุตรดิตถ์ก็ตกหนักนะครับเป็นอาทิตย์ติดต่อกันเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าของเราอะตอนนี้มันมีเขื่อน
อ่า
อ่าสองเขื่อนรองรับแล้วก็มีอ่าคลองระบายน้ำ ซึ่งปัญหาน้ำท่วมนี่ ไม่น่าเป็นห่วงเลย
ครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น step step ลดหลั่นกันมา
อ่า ใช่
แล้วคือผมบอกว่าตรงนี้มันเหมาะกับการ camping อ่ะเหมาะยังไงคุณดูคุณดูเองดีกว่า ให้ภาพบรรยาย
โอ้
นะ
สวยงามมากครับร่มรื่นเลย
ไงเหมาะไหม camping
สวัสดีท่านผู้ชมทั้ง ยี่สิบเอ็ด ท่านนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับที่ช่วยติดตาม ถ้าใครติดตามก็จะได้เห็นทรัพย์ คุณไม่ต้องมาเดินดูเองหรือว่าอะไรก็
ครับใช่ใช่
ฝาก แชร์กดแชร์กดไลค์ฝากต่อฝากบอกญาติพี่น้องเผื่อท่านได้สนใจเนาะ
ครับ เนื้อที่นี่มันตั้งแต่เนี่ยเสาหลักหลักเสาหินเนี่ยไปถึงอีกฝั่งหนึ่งนะเลยเลยเลยต้นต้นนั้นไป
อ่ามาตรงนี้ดีกว่า นี่นะครับก็ที่ดินแปลงนี้นะครับที่ตั้งก็อยู่ที่ตำบลคุ้งตะเภา
ครับ
ถนนเส้นอุตรดิตถ์ สี่ศูนย์ศูนย์เก้า
ครับผม
ครับผมถนนเส้นโรงงานเอกลักษณ์ก็ที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ห่างจาก ถนนสาย สิบเอ็ด ทางหลวงสายเอเชียพิษณุโลกเด่นชัย เข้ามาจากสี่แยกคุ้งตะเภาวัดคุ้งตะเภาครับตอนนี้ก็มีท่านพ่อพญาพิชัยผ่านมาก็แวะสักการะได้
ฮะ อ่า ใช่ใช่
ครับผมก็ห่างจากถนนหลักมาประมาณสามกิโลครับอยู่ซ้ายมือเลยครับ
ครับ อ่าสวัสดีครับคุณชาตรีครับ
อ๋อสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่
ครับ ก็ เนี่ยครับทำเลเราก็จะมองเห็นแม่น้ำน่านนี่เลย
ครับก็ดูถ้าจะเห็นคราบน้ำเลยนะครับช่วงที่
ครับ ขึ้นพีคๆนะ
ขึ้นพีคๆเลย
อ่าก็ยังไม่ถึง step หนึ่งของเราเลย
ใช่เพราะว่า
เนี่ยแล้วแล้วสมมุติถ้าคุณทำลานกลางเต็นท์เนี่ยคุณแต่งกอไผ่ดีๆนะ
อ่า
ไม่ต้องเอาออกนะผมว่า
ใช่ใช่ใช่
แต่งกอไผ่ดีๆนะ โอ้โหสวยเลยรับรอง
ครับผม
นะชาลองเดินไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอะลองเดินไปฝั่งหนึ่ง เนี่ยถ้าแต่งกอไผ่ดีๆผมรับรองว่าโอ้โหคนพักเต็ม
ก็ด้านหน้าเนาะจัดเป็นทางเข้ามาทำเป็นรีสอร์ทบ้านพักใครชอบแคมปิ้งมีอ่าแล้วก็มีร้านกาแฟ
ครับ ครับผม ครับ
สวนอาหาร
อ่าทำได้หมดเลยตรงเนี้ย
โอ้โหถือว่า เหมาะมากๆเลยครับ
แล้วมันไม่ไกลเมือง
แล้วที่สำคัญละราคามันถูกแล้วก็ทำเลที่สำคัญยิ่งกว่าราคาคือทำเลติดแม่น้ำมันไม่มีมันหายาก
ใช่ ใช่หายากจริงๆคุณลองไปหาได้เลย
โอ้โห
ที่ติดแม่น้ำเนี่ยราคาสองล้านเนี่ยมันโหหายากแล้วเนื้อที่เนี่ยรวมรวมกันเนี่ยประมาณเกือบสี่ไร่นะจริงๆแล้วสามไร่กว่าเกือบสี่ไร่นะ
ใช่ ครับผม
เนี่ยเห็นไหมแล้วเนี่ยแนวเขตเราก็ถึงตรงเนี้ย
ก็แนวเขตชัดเจนครับ
ครับ
ส่วนด้านหลังอ่า
ตัดแต่งดีๆนะโอ้สวยงามตรงเนี้ย
อ่า
ก็โอ้โหเหมาะมากๆตรงนี้เป็นแนวเขตอีกแนวเขตหนึ่ง
ใช่ อืม
อ่า
เดี๋ยวเราเราหันไปให้ณชาถ่าย
แม่น้ำนะ
มุมแม่น้ำเนาะตรงนี้ดีกว่าเนาะ
ครับ
เนี่ยครับก็ ถือว่าสวยงามมาก
ครับ ลงไปลึกๆได้ไหมพี่
อ่า
อ่า ตรงนี้ถ้า อยากจะให้มันสวยกว่าเดิมอีกก็เอาแมคโครมาตัดแต่งเลยคันนี้
แม่นึกว่าโชคดีเจอบอลด่าง สมัยก่อนนะครับผมจำได้ตอนเด็กนะครับถ้า งานบุญงานบวชในหมู่บ้านเขาจะมีแม่ครัวประจำเนาะแล้วเราก็จะเป็นลูกมือไปเก็บใบขี้เหล็ก
ใช่ใช่
เก็บบอน
ครับ
ก่อนที่เราจะตัดแกงบอนมาทำนะครับเคล็ดลับของบ้านผมนะครับ ต้องพูดว่า บอนจ๋าอย่าคันนะจ๊ะ
<laughs> ใช่เหรอพี่โอจริงป่ะ
จริงครับอันนี้เรื่องจริงครับ
<laughs> โอ้เหรอไม่ผมไม่เคยรู้เลย
เป็นเคล็ดลับของหมู่บ้านผมเลย
อ๋อ
ตามงานบุญงานบวชนะครับจะไปตัดบอนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องบอกเลย อันนี้แม่ลองดูที่มีมีมีด่างไหมมีด่างไหมนี่
เดี๋ยวนี้เดินไปใครเดินไปเดินมาก็ต้องมองต้นไม้แล้วนะ
ใช่ครับผม
ราคาเนี่ยโห
โอ้สวัสดีท่านผู้ชมทั้งสามสิบหกท่านนะครับ
ครับผม
ขณะนี้ท่านได้รับชมอ่าที่ดิน
อ่า
ติดแม่น้ำ
ครับ
ราคาถูก
อ่า
เพียงสองล้าน
สองล้านบาท
ครับผม
เท่านั้น
ที่ดินเนื้อที่สองไร่ยี่สิบหกตารางวา
ครับผมรวมงอกแล้วก็เกือบสี่ไร่นะสามไร่นะสามไร่หน่อยๆครับ
ใช่พร้อมที่ดินน้ำไหลทรายมูลก็ ความลึกของที่นี่อยู่ประมาณในโฉนดนี่ร้อยกว่าเมตรก็รวมแล้วประมาณเกือบสองร้อยเมตรนะครับ
เกือบสองร้อยเมตรใช่
ถือว่าคุ้มมาก
แล้วที่ดินมันสวยตรงนั้นว่ามันเป็น
สเต็ป
step
เนาะ
เพราะอีก step หนึ่งเนี่ยเราสามารถทำเป็นที่พักโฮมสเตย์ลานกางเต็นท์หรือว่าเอารถบ้านอะ หรูๆมาจอดนะเก็บไว้ได้แพง
อย่าว่าแต่ลานกลางกลางเต็นท์เลยตอนนี้เปยวนสักอันหนึ่งนะ
อ่า
<laughs> เออเออเย็นเย็นมากเลย
คือคุณมี ใครพอมองเห็นภาพนะผมว่า
อืม
มาจัดตรงนี้มัน
มันสวยมาก
มันจบ ใช่ แล้วมันไม่ไกลเมือง
อ่าใช่
พวกเดี๋ยวนี้วิถีไบกง biker นะชอบมา
ชอบชอบขี่รถมาพักเพราะว่าหาที่พักธรรมชาติพวกพวกนี้ชอบธรรมชาติ
ครับผม ครับ ครับ
อันนี้ทำเป็นลานลงเล่นน้ำทำแพโอ้โห
ครับ ซื้อไปสองล้านลงทุนจากพื้นที่สถานที่อีกล้านหนึ่ง
อ่า
แค่สามล้าน ผมว่าถ้ามีคนมาพักดีอ่ากาแฟอร่อยอาหารดีเนี่ย ผมว่าไม่เกินสองปีคืนทุน
ใช่
ที่เหลือกำไรละ
ก็เอาแค่ง่ายดีกว่าแค่ปรับแค่ปรับภูมิทัศน์พื้นที่เอาแค่ลานกลางเต็นท์อ่า
ใช่ใช่ เออเอาแค่เนี้ย
มีห้องน้ำบริการแค่นั้นแหละผมว่า
ครับ
ได้
อ่าได้ครับ
แล้วก็มีอ่าแพนั่งเล่นโอ้โห
อ่าใช่มีแพริมน้ำ ตรงนี้ตรงนี้น้ำก็ไม่ได้ลึกมากนะครับผมดูจาก
ได้เลย
step แล้วเนี่ยดูมันก็น่าผมว่ายังถ้าช่วงน้ำใสๆก็เล่นได้อยู่ตอนนี้เป็นหน้าน้ำเฉย
อ่าพอดีช่วงนี้มันน้ำที่แดงนะครับไม่ใช่น้ำมาจากเขื่อนหรือน้ำน้ำน่านนะครับเป็นน้ำของแม่น้ำอ่าเส้น
นะครับ แม่น้ำปาด
น้ำปาดมาไหลมันจบกับแม่น้ำน่านก็เลยทำให้น้ำเป็นสีแดง
ครับผม อ่าเลยดู เลยดูสีแดงหน่อย
ครับผม
แต่ต่อไปก็จะมีเขื่อนผาจุกก็จะช่วยกองตะกอนไปอีกชั้นหนึ่ง
อ่าก็ใช่แล้วก็เขาก็อ่าแยกน้ำ
อ่าใช่ใช่
ก็คือมีคลองก็คือ
น้ำก็น่าจะใสขึ้นผมว่าเพราะว่าแรงปะทะในการไหลผ่านมันก็ได้ถูกกองไปตรงเขื่อนละ
ใช่ครับผม อ่าก็
นี่ก็
อันนี้ก็พอสมควรผมขอย้ำอีกทีนะครับ
อ่าใช่ใช่
ก็ที่ดินแปลงนี้นะครับตั้งอยู่ตำบลคุ้งตะเภานะครับ
อ่าฮะ
บน ติดกับถนน สี่ศูนย์ศูนย์ อตเอ
ครับ
สี่ศูนย์ศูนย์เก้า
อ่า
ถนนโรงงานน้ำตาลเอกลักษณ์
อ่าโรงงานเอกลักษณ์
ห่างจากถนนสาย สิบเอ็ด เพียง สาม กิโลนะครับ
ครับ
ก็คือเข้าจากสี่แยกคุ้งตะเภาหรือวัดคุ้งตะเภานะครับ
อ่า
อ่าอันนี้
พอดีคุณยอร์คขอดูแม่น้ำอีกรอบครับ
อ่า
อ่าได้เลยครับ
ครับ ช่วงนี้นะครับช่วงนี้ถ้าแม่น้ำขุ่นๆเนี่ยส่วนใหญ่ ชาวบ้านหรือชาวประมงเนี่ยก็จะจะได้ปลาปลากด ปลากดคังเนี่ยปลาเทโพพวกนี้
ครับ
พวกลงเบ็ดข้าว
อืม ใครสนใจเนี่ยผมว่าต้องรีบหน่อยเพราะว่าราคาเงี้ย
อืม
มันมันอยู่ไม่นานมันไปไว
ใช่มันอยู่ไม่นานแน่
แล้วสมมุติถ้าคุณสมมุติตรงนี้คิดอะไรไม่ออกนะ
อืม
คุณซื้อไปเนี่ยเก็บไว้แป๊บเดียวหลังโควิดผมว่าราคาขึ้น
ใช่ครับผม
เพราะโซนนี้มันก็เจริญเรื่อยๆถนนถนนเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยไม่เป็นหลุมไม่เป็นบ่อเหมือนสมัยตอนเราเด็กๆนะ
ก็ ครับผม ถ้าเป็นพวกอ่ามันเป็นจุดพักระหว่างขึ้นเหนือพอดีมันมันระยะเวลามัน
ครับ ใช่ใช่ มันแวะมานิดเดียว
มันเหมาะพอดีอะอย่างเช่นเรามามาพักที่อุตรดิตถ์ปุ๊บตอนเช้าเราก็เลาะไปเลยไปแพร่
ใช่ อ่า
ไปน่านหรือจะไปลำปางเชียงใหม่
น่าน อ่า อ่าเชียงใหม่เชียงรายไปได้หมด
อ่าเนี่ย คือมันสตาร์ทที่นี่เช้าแล้วก็เราก็เที่ยวได้หลายจังหวัด
ใช่ครับ เพราะว่าถ้าเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยจะมาถึงอุตรดิตถ์ประมาณก็ช่วงเย็นละ
ครับผม
ถ้าเรามีแคมปิ้งมีที่พักตรงเนี้ยก็เหมาะเหมาะตรงไหนเพราะว่ามันห่างจากเส้นสิบเอ็ดแค่สามกิโลเองที่พี่บอก
ใช่ครับผม
เข้ามาจากสายสิบเอ็ด สามกิโล
ครับผม
มันถือว่าใกล้มากเลยนะ
ใช่
ใกล้กว่าที่คุณจะเข้าไปไปพักในเขื่อนนะ
ใช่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 
อันนั้นอีกหกสิบกิโลอะไปกลับร้อยยี่มันมันมันไกลตรงเนี้ยใกล้
ครับผม
เอามาปุ๊บก็ทำเป็นโคกเหมือนโคกหนองนาเนาะปลูกต้นมงต้นไม้ให้มันเรียบร้อยปรับพื้นที่ดีๆแค่นี้ก็คนพักเต็มละ
อ่า ครับผม
ผมกลัวว่าจะ
ก็เดี๋ยวรายละเอียดขอย้ำรายละเอียดอีกทีนึงก็ที่ดินแปลงนี้ครับตั้งอยู่บนตำบลคุ้งตะเภาเนื้อที่สองไร่ยี่สิบเอ็ดตารางวา
บริการไม่ทันด้วย ครับผม ครับ
ราคาเพียงสองล้านบาท
อ่า
พร้อมโอน
พร้อมโอน
และมีที่ดินน้ำไหลทรายมูลอีกประมาณเกือบสองไร่
ใช่ใช่
ครับผม ราคานี้ถือว่า
โอ้โห คุ้มสุด
ถูก คุ้มมากเอามาจัดการแล้วก็บริหารนี่ถือว่าคุ้มมาก
ๆใช่
แล้วก็สามารถติดต่อทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า
อ่า
สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 แล้วก็เบอร์ที่สำนักงาน ศูนย์ ห้า ห้า สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า หก
ใช่
แล้วก็ที่ตั้ง บริษัทของเราสำนักงานของเราก็อยู่ที่สี่แยกบ้านเกาะ
สำนักงาน ครับ อ่า
เยื้องกับใหญ่แอร์ติดกับคลินิกแพทย์ทหาร ตึกแถวเดียวกับศรีเจริญโบรกเกอร์
ครับ
ถ้าสนใจจะชมทรัพย์
อ่า
ไม่สะดวก หรือหาทรัพย์ไม่เจอโทรหาเราแต่ถ้ามาเองไม่ได้โทรหาเราเดี๋ยวเราพามาเดินชม
ครับ อ่า
อ่า
หรือว่าถ้าใครอยู่ไกลอยู่อะไรเนี่ยสามารถเข้าไปชมย้อนหลังในไลฟ์สดของเราได้
ครับผม
หรือว่าไม่งั้นก็ search ใน Facebook ไอใน YouTube ครับ
อ่า
YouTube นี่เราจะมีทั้งเป็นแบบเป็นคลิปของไลฟ์สดแล้วก็คลิปของแบบคลิปวิดีโอที่ตัดต่อกันมาเลย
ใช่ครับผม
สวยงามครับก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้องฝ้ายในการดำเนินเป็นพิธีกรนะครับ
ครับ
แล้วรูปแบบแปลงอะไรเงี้ยคุณก็จะเห็นจากภาพจากโดรนและภาพถ่าย
ใช่ ครับผม
คือเรามีทั้งมุมสูงครับแล้วก็มีทั้งพื้นราบเรามีภาพเห็นครบทุกมุมครับโฉนดอยากเห็นบอกมาเดี๋ยวเรา
ครับผม แล้วก็ ใช่
inbox ส่งให้ไปดูครับ
แล้วก็ติดตาม ที่ดินทรัพย์ต่างๆให้ทางช่องทาง
ครับผม อ่า Facebook ครับ Facebook ก็ที่ท่านรับชมอยู่เลย
อ่า ครับผม
หรือว่าจะในเพจครับเพจก็เป็น AM assets ภาษาอังกฤษก็นั้นจะไปกดไลค์ได้ในเพจนั้นคนติดตามเยอะนะฮะ
อ่า ใช่ ครับผม
แล้วก็ใน YouTube ครับตอนนี้คนติดตามก็ สองพัน คนละ
ครับผม
ก็ เดี๋ยวเราจะมาฉลองกันเรื่อง สองพัน sub อีกทีนึง <laughs> ก็ติดตามได้ทุกช่องทางครับ
ใช่ครับผม
ครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครสนใจที่ดินแปลงนี้ครับ ก็ ถ้าไม่กล้าโทรมาก็ inbox มาได้อ่า
ใช่ครับผม
อยากได้ข้อมูลอะไรเดี๋ยวเราส่งให้ดูครบทั้งหมดครับ
ครับผม
เอกสารเนี่ยตอนนี้สามารถโอนได้เลยนะปลอดอ่า
ครับผมใช่
โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ ใครนะครับต้องการที่ดินติดแม่น้ำ ทำเลแบบหายากเงี้ย
ใช่
ก็รีบติดต่อมาครับ
ครับผม
ครับสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ